ประโยชน์ทางธุรกิจนี้ได้จะได้มากกว่าการใช้หลักสูตรเก่าด้วยซ้ำ
น่าจะมากกว่า ใช่
แต่ที่ออกมาเรียกร้องตรงนี้เพราะอะไรคะ
ครับ ก็เราก็อยากจะต่อสู้ให้กับครูนักเรียนให้ความเป็นธรรมกับครูนักเรียนโดยเฉพาะที่เขาต้องโรงเรียนนำร่องและโรงเรียนที่เขาใช้หลักสูตรใหม่
ค่ะ
ว่าเขาควรจะมีโอกาสได้มีอิสระที่จะเลือกหนังสือเรียนหลักสูตรใหม่ใช้ด้วยผมก็คิดว่าสิ่งที่บริษัทต่อสู้เนี่ยเราต่อสู้เพื่อประโยชน์ของสังคมด้วยเรื่องคุณภาพการศึกษาด้วย
อืม
ผมคิดว่ามันเป็นความรับผิดชอบของบริษัทนะฮะ
ค่ะ
ที่ควรจะมีต่อสังคมที่เขาเรียกว่า corporate social responsibility อันนี้เป็นความภูมิใจของพนักงานในบริษัททุกคนด้วยฮะ
อันนี้เป็นความรู้สึกของไม่ใช่ความรู้สึกของผู้ดำเนินธุรกิจสำนักพิมพ์ที่หวังกำไรกำไรแต่ว่านึกถึงผลประโยชน์ของนักเรียนของครู
ครับ
เรื่องคุณภาพการเรียนการสอนอย่างนั้นเหรอคะ
ของ ครับคือปกติบริษัททำธุรกิจทุกบริษัทก็ต้องหวังผลกำไรผลประโยชน์เพราะว่าธุรกิจมันก็เป็นตัวผลักดันให้เศรษฐกิจของประเทศเจริญก้าวหน้าไปได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเรากำลังต้องการบริษัทที่คำนึงถึงผลประโยชน์ของสังคมด้วยไม่ใช่ผลประโยชน์ของบริษัทด้านเดียว
ค่ะ
ครับนั่นคือสิ่งที่บริษัทพยายามต่อสู้เรียกร้อง
ซึ่ง ค่ะก็คือว่าในเมื่อจะโรงเรียนนำร่องนะคะแล้วก็โรงเรียนที่ผ่านเกณฑ์ของสมศอะไรเนี่ยพันกว่าโรงเนี่ยนะคะที่จะต้องใช้หลักสูตรใหม่ สองห้าห้าหนึ่ง ในปีการศึกษาหน้านี้แล้วก็ควรที่จะใช้หนังสือหลักสูตรใหม่ไปเลยด้วย
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดไม่ใช้เนี่ยปัญหามันจะเกิดอะไรขึ้นคุณพีระมีตัวอย่างของหนังสือที่จะเปรียบเทียบ
ข้อเสนอ ครับ
แต่ละชั้นปมาให้ดูด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ผมขออนุญาตเรียนสั้นๆนี้ก่อนนะครับว่าหนังสือเรียนสิ่งที่บริษัทคัดค้านมีอยู่สองข้อ
ค่ะ ค่ะ
สั้นๆก็คืออันที่หนึ่งพยายามชี้เห็นว่าหนังสือเรียนหลักสูตรเก่าเนี่ยไม่เหมาะที่จะมาใช้กับการเรียนการสอนในหลักสูตรใหม่นะครับก็คือมันมันไม่ใช่แค่เนื้อหาเปลี่ยนว่าต้องทันสมัยแต่เนื้อหา
ล้าสมัยไม่ขึ้นใบแทรกอย่างที่คุณวินัยบอกแล้ว
ครับมันเป็นแค่ประเด็นเดียวแต่เนื้อหามันจะมีการสลับชั้นปีด้วยเนื้อหาปสามอาจจะมาอยู่ปสองแล้วถามว่าเวลาแจกหนังสือไปเนี่ยเนื้อหาไปอยู่ปสามแล้วเด็กปสองจะเรียนยังไงมันจะสลับกันอย่างนี้นะฮะต่อไปก็คือเรื่องตัวชี้วัด
มันจะมันจะสลับกันได้ยังไงคะ
ตัว ก็สมมติว่าแจกหลักสูตรเก่าหนังสือเนื้อหาอยู่ปสามแต่หลักสูตรใหม่สลับมาอยู่ปสองแล้วเด็กปสองได้หนังสือของปสองซึ่งไม่มีเนื้อหาปสามแล้วเขาเรียนยังไงนะฮะเพราะมันมีการสลับเนื้อหาจากช่วงชั้นมาเป็นชั้นปีด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ของปสาม อืม อันนี้มีการสลับอันนี้คือทางสพทยืนยันเหรอคะ
อ๋อเนื้อหาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับคือผมพยายามชี้ให้เห็นปัญหาอนาคตเท่านั้นว่าถ้าเกิดแล้วมันจะเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าส่วนใหญ่สังคมเราเนี่ยมันถ้าปัญหาไม่เกิดเราก็ยังไม่เดือดร้อนกันแต่ผมพยายามชี้เห็นว่า
ค่ะ
อนาคตมันจะเกิดปัญหาอะไร
ค่ะ
นะครับแล้วมัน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 ไม่ได้แค่เรื่องนี้นะฮะเรื่องตัวชี้วัดซึ่งเดิมหลักสูตรเดิมเนี่ยไม่มีแต่หลักสูตรใหม่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเช่นที่เราคุยกันตะกี้เนี่ยแล้วคุณหมอพูดด้วยก็คือเรื่องการคิดวิเคราะห์หลักสูตรใหม่เขาเน้นมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ เพิ่มขึ้นมาตรงนี้
เพิ่มขึ้นมา
มากกว่าความจำอย่างเดียว
เพราะฉะนั้นมันก็จะนำมาสู่เรื่องการวัดผลประเมินผลว่าข้อสอบใหม่ๆเนี่ยเขาจะเขาจะมีการคิดวิเคราะห์ด้วย
ค่ะ
แม้แต่ข้อสอบวิชาภาษาไทยเขาก็จะสอบเรื่องการคิดวิเคราะห์ด้วย
ค่ะ
นะครับ ตอนนี้มาประเด็นที่ว่ามันไม่เหมาะจะเป็นหนังสือยืมเรียนสามปีต่อเนื่องยังไงเนี่ยที่ผมจะยกตัวอย่างให้
อันนี้คือรัฐต้องการประหยัดงบประมาณด้วย ก็เลยมี
มันจำเป็นต้องประหยัดนะครับเพราะว่าประเทศเรากำลังมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจต่อไปอีกสองสามปี
อ่ายืมเรียนสามปี อันนี้มองดูเจตนารมณ์ดีนะคะคุณพีระ
ก็ก็ต้องให้สังคมเป็นคนตัดสินใจผมก็พยายามมาชี้ให้เห็นว่าผมคัดค้านอะไรบ้าง
ค่ะ
นะครับถ้าทางสพฐท่านสนับสนุนหรือคัดค้านอะไรบ้างก็ผมคิดว่าก็วันนี้สื่อก็ได้ทำหน้าที่เพื่อให้สังคมได้รับทราบทั้งสองด้าน
ค่ะ ค่ะ คือถ้าเกิดว่ายืมเรียน สาม ปีนี่หมายความว่าปีการศึกษาหน้าที่ยังต้องใช้หลักสูตร สี่สี่ หนังสือเก่าอยู่เนี่ย อีกสาม
ฮะ
ปีก็ยังต้องใช้หนังสือเก่าอยู่
ใช่ครับ
ในขณะที่ปีหน้าประกาศหลักสูตรใหม่แล้วก็จะมีหนังสือใหม่ผสมด้วย
ใหม่แล้ว ครับผสมกับเก่าอันนี้ผมทำให้ดูเลยดีไหมครับจะได้ทราบอ๋อได้
โอ้อันนี้ เดี๋ยวช่วงหน้าละกันนะคะว่าเมื่อผสมกันแล้วทั้งหนังสือเก่าแล้วก็หนังสือใหม่นะคะจะจะมีหน้าตาเป็นยังไง
<laughs> ได้ครับ
เนื้อหาจะมีอะไรสลับกันบ้างนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณ
นะคะปีการศึกษาหน้านะคะนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก แล้วก็มัธยม หนึ่ง แล้วก็ สี่ เนี่ยยังคงใช้หนังสือตำราเรียนตามหลักสูตรเดิมอยู่คือปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะแต่ว่าจะปรับเปลี่ยนนะคะหนังสือเรียนเนี่ยตามหลักสูตรใหม่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่ว่า ในปีหน้า สองห้าห้าสาม ยังคงใช้ทั้งหนังสือหลักสูตรเก่า
เก่าและหลักสูตรใหม่
และหลักสูตรใหม่ด้วยทีนี้คุณพีระจะให้ดูหน้าตาของหนังสือทั้งหลักสูตรใหม่และเก่าที่จะผสมกันในชั้นเรียนว่ามันมีวิชาอะไรบ้างแล้วมันจะสร้างปัญหายังไงบ้างคะคุณพีระ ในการเรียนของเด็ก
ขอบคุณครับ ผมขออนุญาตยกตัวอย่างว่าถ้าจะเอาหนังสือเรียนหลักสูตรเก่านี่คือหลักสูตรเก่าโดยเฉพาะวิชานี่คือวิชาสังคมซึ่งเป็นวิชาที่มีปัญหาเรื่องเนื้อหามาก
ค่ะ ค่ะ
เอามาแจกในปีการศึกษาห้าสองนี้ เป็นหลักสูตรเก่านะครับ
ใช่ค่ะปีสี่สี่นะคะ
ที่จะเปิดเทอม ก็บอกว่าโรงเรียนนำร่องซึ่งเขาเปลี่ยนมาใช้หลักสูตรใหม่แล้วเขาก็ยังต้องใช้หนังสือเรียนหลักสูตรเก่าอย่างนี้ต่อไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันโรงเรียนก็มีส่วนหนึ่งส่วนเยอะกว่าที่เป็นใช้หนังสือเอ่อโทษทีใช้หลักสูตรเก่า
ค่ะ
นั้นถ้าใช้หนังสือเรียนหลักสูตรเก่าในปีการศึกษาห้าสองนี้เขาคงไม่มีปัญหา
ค่ะ
แต่พอปีการศึกษาห้าสามปีหน้าเนี่ย
ห้าสาม
มันจะต้อง
ประกาศใช้หลักสูตรใหม่ทั้งประเทศ
ใหม่ทั้งประเทศเลยป หนึ่ง ถึงป หก ทุกชั้น แล้วก็มัธยมปลายก็ม
ค่ะ
หนึ่ง ม สี่ แต่ผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างชั้นประถมที่ต้องเปลี่ยนทั้งป
ค่ะ ค่ะ
หนึ่ง ถึงป หก พอปีหน้าปีการศึกษา ห้าสาม เนี่ยมันจะมีหนังสือชำรุดเสียหายที่ต้องเปลี่ยนหนึ่งในสาม
ค่ะ
ซึ่งรัฐก็คงจะใช้งบประมาณก็หนึ่งในสามจาก หกพัน ล้านก็คือประมาณ สองพันล้าน
สองพันล้าน
ผมก็จะลองหยิบออกอย่างละเล่มนะครับป หนึ่ง ป สอง ป สาม ออกอย่างละเล่ม ก็จะเหลือหลักสูตรเก่าอยู่สองเล่ม ผมก็จะเติมของหลักสูตรใหม่เข้าไปนะครับ
ค่ะ อ่าหลักสูตรใหม่เข้าไป
เพราะว่าปีหน้าเขาเขามีหนังสือเรียนหลักสูตรใหม่ออกมาแล้วนะครับ
ใช้หลักสูตรใหม่
แล้วก็ต้องใช้หนังสือเรียนหลักสูตรใหม่ด้วยแต่ก็มีหลักสูตรใหม่เข้าไปอย่างละหนึ่งเล่มป
ใช่ค่ะ
หนึ่ง ป สอง ป สาม ก็จะเห็นว่าแต่ละปเนี่ย ก็จะมีหนังสือเรียนหลักสูตรใหม่แล้วหลักสูตรเก่าปนกัน
อ่า
อย่างนี้ว่าจะลงครูเนี่ยจะลำบากยังไง มีหนังสือสองหลักสูตรเนี่ยอยู่ในชั้นเดียวกันมาใช้ในการเรียนการสอน
อย่างที่คุณหมอก็สงสัยเหมือนดิฉันว่า แล้วอย่างนี้เนื้อหาในเมื่อมันไม่ต่างกันก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาใช่ไหมคะ
โอเค
คือดิฉันอยากจะ
ก็ถ้าประเด็นขอขออนุญาตคุณหมอนิดเดียวนะ คือถ้าเนื้อหามันไม่ต่างกันเนี่ย ผมถามว่าถ้าอย่างนี้ใช้หนังสือเรียนหลักสูตรใหม่ นี่คิดแบบในมุมกลับใช่ไหมเราต้องรู้จักคิดรอบข้าง เพราะว่าหลักสูตรใหม่ก็ย้ำเรื่องการคิดวิเคราะห์
ค่ะ
ถ้าลองคิดในมุมกลับว่าถ้าอย่างนี้ใช้หนังสือเรียนหลักสูตรใหม่ กับการเรียนการสอนหลักสูตรเก่า ก็ไม่น่ามีปัญหาใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็อีกเป็นเป็นอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ
ค่ะ
จริงๆดิฉันอยากจะให้ทางออกให้ทั้งทางครุสภาและก็สำนักพิมพ์เอกชนนะคะน่าจะตั้งคณะกรรมการกลางขึ้นมาโดยด่วนเลยโดยที่ไม่เกี่ยวคือคนที่เป็นกรรมการไม่เกี่ยวข้องกับกระทรวงศึกษาไม่เกี่ยวข้องกับครุสภาไม่เกี่ยวข้องกับสำนักพิมพ์แล้วมาพิจารณามีบริษัทไหนบ้างหรือแม้แต่ของครุสภาสามารถขายได้ให้โรงเรียนไปพิจารณาโดยที่ราคาต้องควบคุมด้วย
ค่ะ สำนักพิมพ์ค่ะ ค่ะ
ควบคุมเรื่องทั้งเนื้อหา
คุณภาพหนังสือ
คุณภาพแล้วก็ราคาซึ่งดิฉันคิดว่าหลังจากนั้นนี่ก็ให้ผู้ปกครองไปซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเอาละวิชานี้นะฮะผู้ปกครองสามารถซื้อได้กี่บริษัท คือมันไม่มันไม่มันไม่เรื่องของเอกชนไปสู่เอียกับผอ.โรงเรียนหรือว่าครุสภาจะขายของเก่าที่ค้างสต็อกหรืออะไรเงี้ยคือจะเป็นทางออกให้กับให้กับประชาชนนะฮะ
อืม ค่ะ เป็นหน้าที่ของโรงเรียนที่จะดูเองใช่ไหมคะ
เป็นหน้าที่ของโรงคือคณะกรรมการเนี่ยจะบอกว่าเอาละวิชาภาษาไทยป หนึ่งเนี่ยคุณซื้อได้ที่สำนักพิมพ์นี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ค่ะ
แล้วโรงเรียนเองถ้าสมมุติว่ารับผิดชอบไงฮะว่าคุณบอกว่าให้ซื้ออ่าให้ผู้ปกครองไปซื้อใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ว่าของบริษัทนี้บริษัทนี้ก็รับผิดชอบไป
อืม
แต่ต้องควบคุมราคาคือคณะกรรมการจะต้องมีราคากลางของสื่อ
ค่ะ
อ่าเพื่อที่จะไม่ให้ราคาแพงแล้วก็ไป ให้ส่วนเกินกับผอ.โรงเรียนหรืออะไรฮะ
ค่ะ ซึ่งประเด็นที่ทางสพฐคุณวินัยอธิบายก็คือว่าจริงๆถ้าเกิดว่าทุกสำนักพิมพ์พร้อมใช่ไหมคะ
ครับ
มีทั้งหมด สิบเจ็ด หรือ สิบแปด สำนักพิมพ์นะคะที่
ประมาณสิบแปด
ค่ะ
สิบแปด
แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่พร้อมที่จะจัดพิมพ์
เขาว่าสิบเจ็ดเลยบอกบอกไม่พร้อม
ใช่ค่ะเกือบสิบเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ไม่พร้อมในการที่จะจัดพิมพ์แล้วก็นำมานำมาให้นักเรียนใช้ทันปีการศึกษานี้ด้วย ก็เลยต้องใช้หนังสือเก่า แล้วทุกคนก็ตกลงกันแบบนี้
คือผมอย่างที่ผมเรียนน่ะคือบอกว่าให้ความเอาความพร้อมของสำนักพิมพ์เป็นตัวตั้งบอกว่าเพื่อความเป็นธรรมให้กับสำนักพิมพ์แต่ผมคิดว่าควรจะให้ความเป็นธรรมกับครูและนักเรียนที่เขาจะต้องนำร่องใช้หลักสูตรใหม่ซึ่งเขา
ค่ะ ค่ะ
จำเป็นต้องใช้หนังสือเรียนหลักสูตรใหม่มากกว่า
ค่ะ
น่าจะคำนึงถึงความเป็นธรรมที่ให้กับครูและนักเรียนมากกว่า